รัฐมนตรีพอใจผลการประชุมสุดยอดอาเซียนเกาหลีสมัยพิเศษ และย้ำอยากให้คนไทยรวมใจเป็นหนึ่งเดียว เพื่อทำให้ประเทศเดินไปข้างหน้า พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการสัมภาษณ์พิเศษเมื่อช่วงเช้า ถึงการร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนเกาหลีสมัยพิเศษว่า ในการกล่าวถ้อยแถลงได้เน้นย้ำศักยภาพความร่วมมือระหว่างอาเซียนเกาหลีใต้และไทยเกาหลีใต้ว่า สามารถเป็นหุ้นส่วนเพื่อผลักดันการพัฒนาที่ยั่งยืนในภูมิภาค โดยสาขาที่มีความสำคัญอันดับต้นได้แก่การพัฒนาเศรษฐกิจดิจิตอล โครงสร้างพื้นฐานเชื่อมโยงประเทศต่างๆในภูมิภาค ส่วนการหารือทวิภาคีกับประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ทางเกาหลีใต้ขอให้ไทยพิจารณาภาคเอกชนของเกาหลีใต้ ที่เสนอเข้าไปลงทุนด้านต่างๆในไทย ขณะที่ไทยขอให้เพิ่มโควต้าการนำเข้าสินค้าต่างๆ ในช่วงท้ายรายการนายกรัฐมนตรีย้ำได้ประโยชน์มากจากการประชุมครั้งนี้ และอยากให้คนไทยเอาตัวอย่างจากเกาหลีด้านความมุ่งมั่น การเคารพกฎหมาย สนับสนุนการเดินหน้าของรัฐบาล ที่สำคัญให้รวมใจเป็นหนึ่งเดียวทำประเทศเดินไปข้างหน้าจากที่หยุดมานาน